อร่อยไหม
ตอนนี้อายุสามขวบกี่วัน
ไม่รู้ค่ะ
สิบแปดใช่ไหมเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดมันนี้ไม่ใช่อะไรยี่สิบแปดก็สิบวัน
ไม่ ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ
สามขวบสิบวัน
ข้าวหอมชื่ออะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
รู้สิ
ชื่ออะไร
เด็กหญิงอะไรนะกาหนก
ไอ้ น้ำ
เอาถ้างั้นเข้า
อะไรนะ
ให้
โรงเรียนไม่ได้นะเนี่ย
กาหนกอะไรนะ
เอาเอาหนูก็หนังไปได้ค่ะ
เออ
สู้สนุกสนานเหรอ
ชื่อเด็กหญิงกนกรัตน์
เอาพูดสิ
สมสะอาดค่ะ บอกดิ
เวลาทา
เอออะไรนะชื่อเด็กหญิงอะไรนะคะ
ไม่อยากกินแล้วโดดอาทา
สมสะอาดด้วย ชื่อเล่นชื่อน้อง น้องอะไรคะ
น้องบีบีค่ะ
น้องข้าวหอมค่ะ
ดู ดังน้ำของพ่อ
ข้าวอะอายุสามขวบ
ดูแม่ดูหมู
อายุสามขวบเร็วๆพูดเอาแนะนำตัว
ดู น้ำหม
อ่า
เดี๋ยวไปถึงโรงเรียนเขาจะให้แนะนำตัวนะ
อยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ
อันนี้คือบันค่ะ
อืม
บ๊ายบายค่ะไปเลยจ้ะเบื่อ
บ๊ายบายค่ะ หลับแล้วค่ะ
ไหนแอบแบลใกล้ๆดิ
อุ้ย